ันสจำนวนดัชนี144เงินเดือนขันพื้นฐาน1 36 800ขีบต่อเดือนสำหรับหยดทานสั่น1จำนวนดัชนี150สำหรับเงินเดือน1 80 0ันขีบต่อเดือนสำหรับหยดทหารสั่น10ตีจำนวนดัชนี156สำหรับเงินเดือน1ล้1,33,200ขีบต่อเดือน สำหรับหยดทหาร10โท่จำนวนดัชนี1อยแปสำหรับเงินเดือนพื้นฐาน1ล้านแสนเก้าสิบหกพันกีบต่อเดือนสำหรับหยดทหาร10เอกจำนวนดัชนี1นึหยเกาสาำหรับเงินเดือนพื้นฐาน1 4ึล้านีแสนพันีบต่อเดือนสำหรับหยดทหารว่าที่จำนวนดัชนีสองหอยหาสำหรับเงินเดือนขันพื้นฐาน 1ล้านแสนกพันกีบต่อเดือนสำหรับหยดทหารหอยตีจำนวนรันนีสองหอยสิเก่าสำหรับเงินเดือนขันพื้นฐาน1ล้านแสนกพันอยกีบต่อเดือนสำหรับหยดทหารหอยโทจำนวนรสันนีอนษษ 2, สองหอยสาสาำหรับเงินเดือนขันพื้นฐาน1ล้านกแสนพันหกหอยกีบต่อเดือนสำหรับหยดทหารหอยเอก จำนวนดัชนีหา4สำหรับเงินเดือนพื้นฐาน1 800, 8 8 8 8 0ีบต่อเดือนสำหรับหยุดทหารพันตีจำนวนดัชนีซ8ดสิบสำหรับเงินเดือนพื้นฐาน2 7 3 6 0 0ีบต่อเดือนสำหรับหยุดทหารพันโทจำนวนดัชนี3รสหา เงินเดือนขันพื้นฐาน2องล้านแสนกพันีบต่อเดือนสำหรับหยดทหารพันเอกจำนวนดัชนี33 atan, 3สาำหรับเงินเดือนขันพื้นฐาน2 3 9ล้านแสนกพันหกร้อยีบต่อเดือนสำหรับหยดทหารพลจัตวาจำนวนดัชนี399สาำหรับเงินเดือนขันพื้นฐาน2 8 7ล้านกแสนพันแปดร้อยีบต่อเดือน สำหรับหยุดทหารพ่นตีจำนวนดัชนี4หอยซาหาสำหรับเงินเดือนขันพื้นฐาน3าล้านหกพันขีบต่อเดือนหยุดทหารพลนโท้จำนวนดัชนี4หอยหาซีบสำหรับเงินเดือนขันพื้นฐาน3าล้านสแสนีบพันขีต่อเดือนและหยุดทหารพ่นเอกจำนวนดัชนี4 50, 000, อหอยแสิบหาสำหรับเงินเดือนขันพื้น